แบบรีบๆ Time Dragon นะครับเอาละ เป็นการไม่เสียเวลาเรามา รีวิวแบบรีบๆแกะก่อนนะครับเหนียวหนึบเหนียวหนึบ กล่องละ175นะครับผม ไม่มีหลังกล่องติดต่อ IB Page ได้เลยนะครับ ราคากันเอง หน้ากล่องนะครับฟอยนะครับตัว Time ชื่ออะไรวะ Time Ruler Dragon นะครับเป็นฟอยล์1ใบนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีไม่ฟอยล์มา4ใบสำหรับเอามาทำ buddy ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ Time General Kubotas คูโบคัตนะครับ2ใบนะครับต่อกอง เวทนะครับ อ่ะมาต่อกันเมื่อกี้สายเข้านะครับต่อไปนะครับโคโรนอสทรูปนะครับ ใบนี้จ่าย1เลือดนะครับ เลือกใช้ความสามารถดังใดดังหนึ่งนำการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบกลับใต้กองนะครับกับอีกอันหนึ่งคือนำ soul ทั้งหมดบนการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบกับกองการ์ดแล้วก็หลังจากนั้นสับกองการ์ดนะครับ2ใบต่อ deck ครับผม ต่อไป Time General Serpentine 3ใบ เวทของ Dragon นะครับใบนี้ ถอด soul ค่า cast cost นะครับถอด soul 1ใบจาก monster บนสนามของเรา1ใบและจ่าย1 gauge นะครับเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน จำนวน flag ที่เรา reversal ในเกมนี้ rest การ์ดเหล่านั้นจนจบ turn การ์ดที่เลือกไม่สามารถ stand ได้3ใบต่อ deck ครับผม ต่อไป Time Soldier Lucia 3ใบ ต่อไปนะโคนอสชินเอปิต้า3ใบนะครับ ใบนี้ skill นำการ์ดไปบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นำการ์ดที่เป็นทั้ง Dragon และ Time Dragon ในใบเดียวกัน จากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือที่เหลือก็สับกองการ์ดนะครับ3ใบ Darkness นะครับ Time Scout บุญ3ใบ Time Soldier Spica Hero World 2ใบ Time Scout การี3ใบ Time Observer Picola 3ใบโอ้3ใบหมดเลยนะสรุปคือต้องซื้อ2กล่องนะครับถึงจะ full นะครับ ต่อไปนะครับโคโนสบันเต้อาร์ต2ใบนะครับจ่าย1 life จั่ว1นะครับจากนั้นหากเกมนี้เรา reversal flag ไปแล้ว2ครั้งหรือมากกว่า จั่วการ์ด1ใบโอ้ก็คือจ่าย1เลือดจั่ว2เลยนะครับ2ใบนะครับ โคนอสเนตี้นะครับทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบและจ่าย1 gauge นำ monster Time Dragon ที่มีไซส์แตกต่างกันจาก drop เรา ขึ้นมือไม่เกินจำนวน flag ที่เรา reversal ในเกมนี้นะครับ3ใบ Time Observer Octo 2ใบ Time Soldier G b e l o อ๋ออันนี้มา4ใบนะครับ
กูเดินชนเลยเหี้ย
ต่อไปนะโคนอสอามิน่า4ใบนะครับ ไล่ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีและเรามี Time Dragon อยู่บนสนามนะครับยกเลิกการโจมตีและเราได้รับพลังชีวิตเท่ากับจำนวน flag ที่เรา reversal นะครับ4ใบอันนี้ขอซ้อนแล้วนะครับเพราะเต็ม playmat แล้วนะครับ เต็ม playmat แล้ว4ใบ
ไม่ซื้อเพลงมาใหญ่กว่านี้เหรอครับพี่
ก็ใหญ่ดังนี้ Time Guardian มาโล2ใบ ต่อไปก็ Impact นะครับ2ใบ ปิดท้ายด้วย flag นะครับอย่างละ1ใบและใบนี้สุ่มครับผม <laughs> flag ได้มา4ใบนะครับครอก โอเคนะครับใครได้อะไรยังไง บอกกันมาอวดกันหน่อยนะครับสวัสดีขอบคุณมากครับ รอดูคลิปแข่งกันต่อไปนะครับ
ติดต่อช่อง